เออ ชาร์จเอาเร่งขึ้น เออขึ้นนิดเดียว เออ เออขึ้นนิดเดียวอ่ะ เออ อืมขึ้นนิดเดียวอืม โอเคตัวนี้คือปั๊มใส่บ่ได้ บ่ไปแล้วใส่ดิล่ะเอาลองเบิ่ง
สวัสดีครับ ดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ตัวนี้เช็คเลย
วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการซ่อมปั๊มไฮดรอลิก
เอา
เป็นปั๊มไฮดรอลิกที่ใช้ยก
ชาร์จขึ้นโอเค
คอ ของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น ดี ซี หกสิบ รุ่น ดีซี
เอ control
เจ็ดสิบ นะครับ ทางร้านเราได้ทำการ วิจัยทดลองนะครับเพื่อ
เออ
ปรับปรุงแก้ไขให้ปั๊มตัวนี้กลับมาใช้งานได้ เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง
ขึ้นอยู่แต่ว่าขึ้นน้อยอ่า
test นะครับ
โอเค
นี้เราทำการ test ปั๊มด้วยระบบ test ซึ่งเราสร้างขึ้นมาเพื่อจำลองการใช้งานของเจ้าตัวปั๊มนะครับ โดยการทดลองก็คือจะใช้เป็น
เดี๋ยวแนะนำเลย
ใช้ เกจวัดนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวกระบอกไฮดรอลิกที่ใช้กับรถรุ่น
นี่กับพี่
ดี ซี หกสิบ นะครับ เพื่อมาทดลอง ก่อนที่จะก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับ แล้วก็หลังจากที่ซ่อมผลที่ได้รับแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการจำลองทดลอง การใช้เครื่อง test แล้วก็ทดลองกับ ตัวกระบอก ของ เจ้าตัวปั๊มเจ้าตัวรถ ดี ซี หกสิบ นะครับ ก็คือผลที่ได้ก็คือปั๊มลูกนี้ไม่มีแรงครับ มีแรงแต่ ช้านะครับ แล้วก็แรงดันไม่มีนะครับ port ที่ใช้ยกคอ ก็จะเป็น port แยกกันนะครับ ระหว่าง ยกคอแล้วก็เลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราซ่อมนะครับ จุดที่มีปัญหานะครับ เสื้อมีปัญหาเราต้องทำการ modify นะครับ แล้วก็ใส่แผ่นทองเหลืองเข้าไปเพื่อจะเพิ่ม แล้วก็ให้ผิวด้านข้างของตัวปั๊มกลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิม แล้วก็ลดความร้อนให้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ test หลังจากที่เราทำการซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ชาร์จนะครับ เหมือนปั๊มชาร์จนะครับ คือชาร์จน้ำมันเข้านะครับ ชาร์จน้ำมันเข้าอัตราการไหลของน้ำมันเข้าค่อนข้างที่จะ เป็นที่น่าพอใจพอสมควรนะครับ อัตราการไหลเข้า อัตราการดูดนะครับ ส่วน port ที่เราจะ test อีก port หนึ่งก็คือจะเป็น port ของเจ้าตัวที่เอาไปใช้กับยกคอนะครับ port ที่ไปใช้กับตัวเลี้ยวนี่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาครับ ส่วนที่ port ที่มีปัญหาก็คือจะเป็น port ยกคอ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานค่อนข้างที่จะยาวนานทำให้เสื้อเสื่อมครับ ตัวนี้ก็เป็นการ test ครับ test แรงดัน pressure ก็ขึ้นนะครับ ขึ้นแรงดันเท่ากับตัวชาร์จนะครับ ก็คือตัวนี้ทำการ ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้น ที่เราทำการ test เราสร้างเครื่อง test นี้ขึ้นมาเพื่อ test ปั๊มที่เป็นเฟืองนะครับ ปั๊มเฟือง เราจะ test ได้ทุกรุ่นนะครับ
ซ้ำกันแม่นบ่
ส่วนมากแล้วปั๊มเฟืองเนี่ยก็จะ มี ปัญหาคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่เราทำการ
โอเค
test นะครับ จะเป็นรุ่นแรกนะครับ
ไปเลย
ส่วนรุ่นต่อไปเราก็จะทำการใช้ jig หรือว่าอุปกรณ์ test เพื่อมา test ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับปั๊มเฟือง ปั๊มคูโบต้ารถไถพวกนี้ก็ ส่งมาซ่อมได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ test กระบอกนะครับ
เลย
ตัวนี้เมื่อเราทำการ test กระบอกเราทำการ test แรงดัน pressure จากเกจแล้วเราก็ต้องทำการ เช็คแรงดันจากกระบอกนะครับ
แมน
เพื่อเช็คดูว่ากระบอกไฮดรอลิกใช้งานได้หรือเปล่านะครับ
โยกขึ้น
ตัวนี้ก็ทำการ test แรงดันก็จะแตกต่างกัน
พอ ดันลง
กับตอนที่ ใช้เป็นตัวที่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับหลังจากที่ซ่อมเสร็จแรงดันก็จะสูงขึ้น
ดัน ดันพอ พออีก
ตัวนี้ก็จะเป็น กระบอกไฮดรอลิกของเจ้าตัวยกคอของ DC หกสิบ นะครับ ที่เราเอามา ใช้ทดลองแล้วก็ทำวิจัยแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อ
โอเค
ปรับปรุงให้เจ้าตัวปั๊ม ไฮดรอลิกปั๊มยกคอกลับมาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เกจใช้เกจวัดทั้งสองจุดนะครับ
เลย
ตัวนี้ก็สมบูรณ์ครับใช้งานได้เพื่อนๆที่ มีปัญหาเกี่ยวกับรถยกคอไม่ขึ้นนะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ทั้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ หรือว่าจะจัดส่งนะครับ แนะนำจัดส่งบริษัทแฟลชเอ็กเพรสนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ